ยืดเส้นใต้ข้อเข่านะคะ ใต้ข้อเข่าเพราะว่าถ้าเข่ามันควรจะยืดได้แล้วงอได้ แต่ถ้าเรามีอาการงอมากๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวการเดินเราจะยิ่งงอเข่าเดินก็จะยิ่งเจ็บข้อเข่า เพราะฉะนั้นเราต้องยืดเส้นใต้ข้อเข่าด้วยนะคะ ยกเข่าขึ้นมาลดลง นะแทบขา จะแทบทีละขานะคะ แทบทีละขาแบบนี้นะคะ หรือแทบทีเดียวสองขานะหรือจะแทบสลับได้หมดนะคะ ช่วยให้เส้นนี้มันคลายนะคะ การแทบลงเป็นการกระแทกนะคะ แต่ไม่ต้องแบบ ไปแรงมากนะคะทำเบาๆนะคะทำเบาๆ แค่ให้รู้สึกว่ามันมีการยืดนะคะ เป็นแบบภาวะไร้น้ำหนักนะคะ มันก็ค่อยๆไปยืดคลายๆนะคะ ค่อยๆไปคลายเส้นที่เราตึงอยู่นะคะ อย่างนี้ทำ อันนี้ทำได้แบบเป็นหลักร้อยครั้งเลยนะคะ แต่ถ้าแรกๆเรายังไม่ชินเราก็ทำแบบสัก 20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วพัก ยกขึ้น นะคะเพื่อยืดเส้นตรงนี้เส้นใต้นี้ออกมานะคะ เมื่อกี้เราแทบเข่าเพื่อคลาย คราวนี้เราจะใช้แรงมันยืดออก นะคะ 1 2 3 เกร็งหน้าขา เกร็งหน้าขา ยกขาขึ้นมาลอยจากพื้นนะคะ ถ้าไหวเฟกเท้านะคะ ดันส้นเท้าออก บิ้วเท้าเข้าหาตัว ค้างไว้ 1 2 3 4 5 ลดลงนะคะ หายใจเข้าขึ้นเกร็งหน้าขา เกร็งหน้าขาตรงนี้นะคะ ถ้าไหวเฟกเท้าไม่ไหวปล่อยไว้เกร็งหน้าขาไว้ตลอดนะคะ ตรงนี้ก็จะยืดออก ตรงเส้นใต้ขาตรงข้อใต้หัวเข่ามันจะยืดนะ1 2 3 4 5 ลดลงขามาลึกๆนะคะ หรือทำปัทมาลึกๆ มันจะเจ็บเข่านะคะ เราก็หลีกเลี่ยงไปก่อน เราไปฟื้นกำลังที่กล้ามเนื้อ ข้อต่อนะคะ สะโพกนะคะ ให้มันมีการ ยืดหยุ่นนะคะ ให้เลือดไหลเวียน มันก็จะช่วยให้อาการนะคะ เจ็บเข่ามันลดลงค่ะ